กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่สิไปหาน้าไอ้กัน มาโลดแล้ว คันบ่ย่านลื่น สำบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดทุกคู่ทุกคน จะอีหยังอันเอาลูกเท่านั้นก็ได้ โอ้ย พี่น้อง บ่ได้กุ้มลูกกุ้มเต้า เออ มันมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันมาอีกแล้ว เห็นบ่กันเอ้ย มันมาอีกแล้วนะ เอา เฮากะไถหุดนาแล้วพี่น้อง ยังสุดสามไฮ่ น้องชายมาพอดีให้เพิ่นไถให้ บ่ไปกรุงเทพฯ อีกดอกว่าซั่น ไปเฮ็ดงานแล้วว่าซั่น น้องชายก็ว่า เฮ็ดงานเลี้ยงหมู อยู่ลาวเฮานี่แหละพี่น้อง เดือนก็บ่แพงปานอยู่กรุงเทพฯ ดอก แต่หากบ่อยากไปกรุงเทพฯ ว่าซั่น จนให้เออมา จนให้เอออันเซาอยู่พ้นกะ เป้งออกหน่อยกว่า น้ำนะกันเอ้ย สูบลงหนองแม่นบ่ มันสิเป็นแม่นางเฮือยปีแหละมึงหั่นนะ แส่คักแส่แหน่หลาย บ่ได้ บ่ได้ บ่ให้ลงได้ ตาย อีกันเฮ็ดหั่นนะพี่น้อง สมานั่งคัก ถ้ามึงบ่ย่านเป็นแม่นางเฮือยปีบ่กัน ตาย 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 สมานั่งคักนั่งแหน่แท้น่ะ กะหั่นนะ กูเบิ่งยามใดก็สะออนแท้ๆ เด้เฮ้อ
สะออนคือบ่เห็นมาลกให้จักเทื่อ
สิมาลกเดี๋ยวนี้แล้ว
คือนั่งอยู่แต่เฮือน บ่มีมาลกให้นะหลาย
เบิ่งคนสิมาลกกะก็ได้
หามมาใกล้
สามเส้นข่อยก็ลกเอ็ดเลย
มาลกซะแล้ว ลกสามต้นมื้อน่ะ มันก็ลกสองสามต้น มันก็ไปแก่แหย่ง
โอ้ ว่าสิมาแก่แหย่งบัดนี้ คือสิบ่ได้กินแล้ว น้ำเต็มไหนาอยู่พี่น้องเอ้ย
แก่ป่ากูห่วงอยู่สิแก่
ป้าห่วง บัดน้ำหลายๆ นี่สิห่วง
เออ เพิ่นสิลงไปแก่ แก่รถกูอะ ไปแก่นำเพิ่นนะ
โอ้
เฮาว่ากัน ค่ำแล้วพากันแก่แหย่งเนาะว่ะ
ไปสิแก่นำเพิ่น แต่ขนาดน้ำน้อยๆ ก็ยังจะอยากตายไปเล่นเลย บ่กันนะเว้าแนวนี้ แม่เขาจะพาเขาสอนนะ อันจัก 10 มื้อนี่นะ เฮาก็สิจ่อยว่าซั่น
สอนหลายจนจ่อย เอาก็กัน กูก็หากับไข้แหน่ขาข้างนี่นะ อัน
จนน่ะ
ก็มันบืนหั่นนะ เออ
บืนน่ะ
ก็มีแข่งปั้นสอนแหย่งนะ
เด้เฮาย่างไปน่ะ
งามเด้
เนาะ
อยู่ผู้นั้นมื้อนั้น
โอ้ยว่าเอ้ย ให้คำตอบซะบ้างเอ้ย เมื่อยดิ
ยัง
บ่ได้โปรดพอดีเนาะเอ้ยหรอ บ่ได้โปรดพอดีวะ งามแท้ๆ กะเขานะ
โอ้ย ตอบทันว่า
กลับมาอยู่นำพ่อพู้น
ไอ้ร้อยอยากลงน้ำร้อยไปอยากมือ
บ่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 
ลงลุยลูกลงลุยเลย
กันมันดำหน้าอันก่อนหมู่ก่อนพวก มันสิแล้วก่อนแล้วอีกัน
เออ น้ำก่อนเลยแล้วก่อนแล้วเนาะกัน
แล้วเราอยากแล้วก่อนเจ้าผัด
ถ้ามันสิแล้วมันบ่แล้วก็แล้วน้ำลังหมูคือเก่า
สิบ่ดำหน้าตัวเองหรือว่านั่นก็
เจ้านะ
อยากแล้วพวกหมู่คือกันเด้
เนาะ มาซอยหมู่เพราะว่าอันนั้นก็สิเมื่อดำหน้าตัวเองแล้วบ่ เออกะเก่าจุเพิ่นก็ยังอยู่
กันแห่งว่า แล้วก็สินอนนั่น ค้ากัน แม่อยู่ได้มันว่า
<laughs> บัดหมู่มาซอยโตจนแล้วบ่บัดโตแล้วสินอนขาไก่หาง
ว้าย
โอ้ยเอาไปแล้วก็ไปหล่อเลยเฮ้ยหน้าไปหล่อนิดเดียว
มันลงแล้วมันหนาวคือมื้อน่ะก็หนาวจนไปบ่ได้นั่งไห้อยู่จังอยู่
ก็จังอยู่ว่ะ
ก็อยากลงอีแหละ
โอ้ย ไปลงหมองอะไร
ผู้เด้ผู้ปลาให้ไปลงน้ำเป็นแก่งอยู่ผู้ไปแล้วแม่ผู้
ลูกมึงจนเป่งแย่แค่หน้าขาด
ปีนี้น้ำท่วมแต่หัวปีทางภาคใต้ของลาวพี่น้องเอ้ย
คนทางกับไปนี่ได้เฮ้ยหาใต้นะเฮ้ย อันแม่บอกไข่ไม่จนได้จูบหน้า ตกว่างวดนั่นก็ตก
อ้าวอยู่สารวันมันข่าวมื้อเช้านี่บ่วะ
น้ำลังนี่
คือว่าน้ำท่วมตลาดสารวันว่ะ
เออน้ำมันลงมาแต่
ท่วมเบิดเขตภาคใต้นะสารวันปากเซพุ่นนะ
เอาซะละหากับพวกมันเลยบอก
แต่อัตตปือพู
คนลอยถามอยู่ว่าคือบ่โทษถามป้าแม่ว่านั่น
ท่วมแล้วแม่เมื่อกี้ท่วมเขาบ่เลย
น้ำท่วม
ใส่เบอร์ตัวใหม่เลย
ในละหาน้ำนี่ก็ขึ้นอยู่มื้อเช้านี่
น้ำเซ่นะมันขึ้นไปแล้วมันเป็นเงินอยู่เด้ โอ้ยว่า
ท่วมเป็นบางหน้าอยู่ละหาน้ำมื้อเช้านี่ก็
ลงรถลูกลงรถลูก ลงรถแม่จะว่าให้ลงน้ำตัวมันละลายน่ะไปลง ไปเลย
เราอยากลงก็ลงโลก
ผู้น้องก็ให้พ่อน้อง จะแม่นสาด อย่าเล่นมัดกะเป็นตาง่าย
พอมันยิกได้น่ะนะเห็นเมียอย่างลงมาตะกะ
เออญาติมีเมียมาลงซอยหมู่
<laughs>
พี่น้อง
เห็นเมียย่างมาลงตะกร้าเลยยิกลูกบ่
พี่น้องเอ้ย
กะก็งามแต่พี่น้องเอ้ยสะออนเลยของเฮาน่ะยังบ่ทันได้ครึ่งของลาวซ้ำ
เมียยังบ่ทันลกพอเสร็จซ้ำบ่ยิกลูกแหละ
ปีกายนี่น่ะเจ้าดำเอาน้ำแล้วก็หว่านเอาน้ำบ่เจ้าน่ะ
หวานของแม่ใหญ่เด้เฮาดำของเฮาปีกาย ปีในหวานเบิดของแม่ใหญ่ของเฮาก็
ของแม่ใหญ่ปีกายนี่มันได้อยู่บ่
ได้ ได้อยู่ได้หวานนึงก็ เฮาก็เลยหวานเบิดปีนี้
เด้ ปีนี้ก็เลยจัดการหว่านซะเลย ง่ายดีบ่ต้องดำเนาะ
โอ้เพิ่นย่านแม่โอ้สมพอดี
หว่านเอาก็พอได้กินเนี่ย
ในเฮือนคือกันแล้วบ่ได้ย่านไผย่านแต่ผู้เดียว คนเบิดโลกกันบ่มีไผย่านจักคนมัน
ลู กเจ้านะ
ไหว ถามว่าอยู่ว่าย่านไผก็ย่านแต่ผู้เดียวนั่นน่ะ
<laughs>
พ่อละว่าบัดพ่อเด้อลูก ย่านจังดื้อเด้อแม่
ลงรถลอยเอ้ยแม่ก็รำคาญคือกัน โอ้ย ประหลาด ลาวได้หลายไฮ่แล้วพี่น้อง ลาวจ้างมื้อหนึ่งพุ้น แถวหนึ่งขึ้นไปสุดเลย
ลงในไฮ่นาจะอยู่ในใช่เกิดเพิ่นกะ
ก็ยังบอกกันมื้ออื่นป้าสิสวายได้ว่ะ เดี๋ยวเฮ็ดอันก่อน เชือกเง่งอันรัดงัวก่อน
เดี๋ยวก็บ่ายโมงบ่ได้จะ
ทางนั้นเขายังปล่อยซั่นบ่เดี๋ยวนี้นะ
เออ งัวตัวเอง
กูน่ะบ่สอบ กูน่ะมาบ่าย 2 โมง 4 โมง
เชือกรัดไว้
เอาเชือกรัดไว้ เพราะมันอันน่ะบ่ ลงมาติลา
อยากลงมันก็ลงลอย
พี่ลงมาลกกล้านำอ้ายกัน พี่มาแข่งกันเป็นแม่นางเฮือยปี่ พี่มา
เอา บ่มีเฮือยปี่หั่นติ
เป็นตาแซ่บหางกล้าก็ได้
มันแน่น
มื้อนั้นก็ได้บักตาดำกิน
<laughs>
ตาสวยล้วนๆ ล้วนๆ กินหางกล้า
ขากบ่มีออกเท่าใด หางกล้าเข้าคอ มีแต่ถอยลงเลยๆ กล้าหั้นนะ ซะมาพอดีดำแท้นี่นะเนาะ นั่นเด้ นั่นเด้ มาแล้วก็เป็นแนวนั้นเลยเด้ นั่นน่ะแหละจังบ่อยากให้ลงมานำนะ
ของคนตั้งใจอยู่
สองสามเนาะ เอ้ยเละ เอ้ยหล่อเนาะ เฮาว่ากีบส่ำนี้พอดีงาม จะเป็นข้าวตกกะพอดีงาม คันสี่ผัดปุ้ม สี่ผัดจากปุ้ม
โอ้ย มันขางนี่นะ กูหว่านมันจังทีนั่น
เออ
ขางของครัวกูนี่ซ้ำปูมือโลด
หันเด้นะ แหละหว่านใกล้อันขามหันเด้ ได้อยู่ดอกว่าบางอัน 50-60 มัดว่ะ หว่านห่างกระดอกกระเดี่ย
เพื่อนคือกันแล้วหว่าน เต็มว่าเขา
กล้านะ หากมันขึ้นไวกว่าอันก็ถี่เด้ กล้าห่างนะ มันแบบว่ามัน
อย่าแล่นมาใส่กำกาเพิ่นติลอยผู้ เพิ่นลกเมียนเดียละดาดอยู่ ป้าอุ้มนั่นลกกล้านี่เก่ง หางมัดบ่มีเป็นจักปี
ไม่ปั้นให้ 75
จนเฒ่าเลยยังมัดกล้าบ่เป็นอยู่ป้าอุ้มเอ้ย
ว่าเล่นปั้นคนละ 50 บ่ คันมัดบ่เป็นเอื้อยว่ะ กูเอา 25 กูมัดใส่มือ
เออ ขากูมัด
75 โอ้โห กูนำได้ 25 มัดว่ะ
มื้ออื่นป้าอุ้มจังสิลงลกกล้านะ
อย่าเข้าลก ป้าอุ้มเอ้ย มันดำอยู่ที่ก่อนมันจะม่วน
เออ ลกกล้าก็อย่าหัวมื้อเช้านี่เนาะ มื้ออื่นก็สิลกกล้าเลย
ล่ะมึงตกข้าวเจ้าอยู่ล่ะ
ก็สิลกยังสิลกกล้าวัดประหัดบ่
ก็นบ่ได้ใส่ข้าวเจ้าข้าวเจ้าดอกปีนี้นะ สะออนกล้าเขาเด้ เขาดำนาสองมื้อสิเบิดตาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ได้เยอะ 100 กว่ามัดเนาะ
เขาก็มี
โอ้ย อู้ย กล้าข้าวเจ้ายังสมางามแท้ อันนี้ก็ได้ ใบกำลังกอง ปุ้ย พี่น้องเอ้ย จะแม่นว่ากล้าอีหลางาม
เจ้าเลย อันนี้นะค่ะ ตาตัวเทิงนะค่ะเจ๊แดง
เด้นี่เหลือเท่านี้พี่น้องเอ้ย ดำนาสองมื้อ จ้างมื้อหนึ่ง มื้อเช้านี้ดำเอง สิเบิดตาเลย <laughs> สิลกไปดำให้ได้ เจ้าของหว่านจะหมดเลย โอ้ย ไถไปบ่แถวเดิ่นนะบ่
ดำแล้วใกล้ก็มาเอาไปกิน
บ่แล้ว
เออ
ดำแม่กันไปดำ
ข้าวเปลือกก็ยังอยู่ได้สอบเดี๋ยวนี้นะ เมือแล้วก็สีไปกิน ยากหยังเนาะ
ไปดำไปลกเอา
ให้เราลงไปดำเบิด
ให้กันไปดำก็ยังว่า
ไปดำให้ดอก
กะละน้อยเดียวเนาะกัน
เอา
ไปโลด ไปโลด
ใส่สูตรเขาเจ้า เหลือให้กูเด้อเว้ย จักสิเหลือแนวใด
มันดำ
บ่ คันว่าดำ คันว่าแม่ลงบ่ จึงๆ แม่ก็ส่งให้
แม่ลง ลงโลดลูก ลงโลด
ลงมาลงลูก
คันตัวเองสิเอาสามไฮ่ก็ย่านบ่พอบ่
เจ้าน่ะลก
อ่ะ ลง ลงลูก ลง
เป็นผู้ชายเอ้ย
สะออนค่ะกะ แม่ลง เออ เออ สิลงอยู่
แม่ลงแม่ แม่ลง
รวมแล้วมันบ่อยากเป็น 600-700 มัดพุ้นบ่ล่ะกะมึงตานี่
เออ
กาบักใหญ่เนาะ
เกือบ มันอยากเป็นพันแล้วกะ
เกือบพันมัดพุ้นบ่
คันว่ามันตกเป็นสอบนี่ อ้ายมึงมันบ่ได้แช่เบิดสอบ ยังเป็นอยากกว่าสองผูกผู้บ่จัก สอบหนึ่งนะ มื้อละก็ 600 600 ปลาย
คันว่าดำก็ว่า เอ้ย คือนี่มือ
อีกมื้อนี่
โพดได้อัน
ไอ้อยู่ดำยังดำนำเป็น
โพดไอ้กลมดำนายังว่า อุ้ย แต่กลมน่ะโพด โพด โพด โพดว่ะ เจ้าสิเอากะปูไปบ่ได้บ่ ให้มันลงนาเจ้าเบิดว่าซ่านกะปูน่ะ
แม่
ลงแม่
ผู้ใดบ่หลักไหลนำข่อยบ่พี่น้องอันนี้นะ จักอยากเฮ็ดอีหยังลงก็ให้ลงแล้วยังอีแม่ อีแม่อยู่
อีแม่ลง
ลง ลง ลง
อีแม่ลง
ข่อยสิดำถี่ๆ ว่าซะ เอากะปูไปบ่ได้ ให้มันลงอยู่นาเจ้าเบิดว่าซั่น
แม่ลง อีแม่ลง
ข่อยพะดำถี่นำบ่เป็นว่ะ
แม่ลง
เออ เออ ลง ลงก็ลง ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งก่อน โลกะยามมื้อแลง ลง อ่ะ โอ้ย อย่าเฮ็ดแนวนั้น กลัวแขนสิหลุด มาฮอดนี่ก็ แน่ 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 มาฮอดนี่ก็ขอลาเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอลินเด้อป้าลุง สบายดี